สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตอน เราจะชำไว้ก่อนนะคะ เศรษฐีวิลสัน อุปกรณ์ที่ใช้ตอนกิ่งเราก็จะมีขุยมะพร้าว อันนี้จะแช่น้ำไว้และตอนแช่น้ำจะผสมน้ำยาเร่งราก เราจะให้รากเขาจะออกมาตามข้อนี้นะคะ พอรากออกประมาณ1 เดือน พอรากเยอะแล้วเราค่อยตัด แล้วก็ไปลงกระถางใหม่ อันนี้เราผ่าครึ่ง ผ่ายาวนะคะ ตรงถุง แล้วเราจะมาโอบไว้กับโคนต้นแบบนี้
ตัดเลย
เรามีสายรัด
เอาจับ จับ
นี่บีบให้แน่นเลยค่ะ
มองไม่เห็น
สายรัดนี่ซื้อที่ร้านทุกอย่าง20
มีหลายร้านค้าทั่วๆไป
หรือร้านค้าทั่วไปก็มีนะ แต่แม่ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20ใช้3นะ เดี๋ยวเพิ่มอีก1เส้น สักประมาณ20วันรากก็ออกเยอะแล้วค่ะโอเคเรียบร้อย1ต้น โอ้โห
เอาไป
อีก1ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะโอบไว้ ทำเหมือนกันเลยค่ะ
ต้นหน่อยโอ้ยมันโคตร
ตอนอับตาทำไมไม่อยู่ที่
เอา
อุ้ยบอกแล้วยิ้มหน่อยยิ้ม
สองเส้นก็พอมั้งคะ
อืม
เราจะตอนไว้แบบนี้นะคะ สักประมาณ20วัน เดี๋ยวเรามาดูรากกันค่ะ
แล้วก็ดูแม่กันนะ